ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop มาครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับใน EP นี้ก็จะพามาจัดโค้ชใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับโค้ช มาร์ติเนสนั่นเองนะครับก็เป็นสไตล์ long ball counter นะครับทุกคนมาเพิ่มกับแผนทีเด็ดนี่เลยนะครับ long ball counter 41 41 แบบนี้ครับทุกคนกับลายเส้นบอกเลยโคตรตึงนะ มา ก่อนที่จะรับชมนะครับทุกคนเหมือนเดิมเลยใครที่เข้ามารับชมนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้ง กดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนนะคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยครับมา ก็เข้ามาที่ shop กันเลยครับ สำหรับสายฟรีนะผมว่าก็สามารถสะสมเก็บทองนะครับ ก็ได้นะครับแป๊บเดียวเองนะเล่นทั้งแคมเปญนะครับกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆช่วงนี้ทางโคนามิแจกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับประมาณ1อาทิตย์นะครับก็น่าจะได้แล้วนะสำหรับโค้ชมาร์ติเนสนะครับกับในงบนะครับ แค่500ทองเท่านั้นนะครับจัดได้จัดนะครับของดีแบบนี้ครับ สายฟรีหรือว่าสายงบน้อยนะครับจัดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณสัก1อาทิตย์นะครับหรือว่า1อาทิตย์เศษๆเท่านั้นนะครับช่วงนี้โคนามิก็แจกค่อนข้างเยอะ มากๆนะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยทีเด็ดนะ ก็ดูก่อนนะครับสำหรับมาร์ติเนสถ้าเราซื้อ500ทองนะครับ ก็จะได้นะครับ EXP 4,000 EXP คูณ 10 นั่นเองนะครับสำหรับมาร์ติเนสนะครับก็จะมี long ball counter นะครับ89เลยทีเดียวแล้วก็เอาไว้อยู่ที่80นะครับ2 booster แจ่มๆแบบนี้นะครับหรือว่าความโหด คูณ2นั่นเองนะนี่ก็จะมี booster นะครับ1เม็ดเป็น ball control นะครับแล้วก็ booster เม็ดที่2มีความดุดันนั่นเองนะครับเหมาะกับ สายกองกลางหรือว่ากองหลังเหมือนกันนะครับเนี่ย น่าจะแจ่มนะครับ มาแบบนี้แล้วครับกับงบ500ทองแบบนี้ควรจัดครับทุกคนมากดไปเลยแล้วก็ใช้ไปครับ500ทองครับ ฟริงแน่เรียบร้อยครับ กดโอเคไปนะครับแล้วก็กดกากบาทออกได้เลยนะครับกด back กลับมา แล้วก็มาดูหน้าของเราเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับสำหรับเปเล่นะครับใช้ GP ซื้อนะก็สามารถจัดได้นะผมก็ไปจัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรูปอวตารของเปเล่นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับผมก็เตรียมแผนไว้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับเหมาะกับ long ball counter แน่นอนนะครับมาเปลี่ยนโค้ชเลย ก็เลื่อนมาดูครับมาอยู่ไหนเอ่ยนี่เจอแล้วครับมาร์ติเนสนั่นเองนะครับ ทีมชาติโปรตุเกสนะครับแล้วก็เป็นของสเปนนั่นเองนะครับ แจมๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหแล้วก็กด confirm ไปเลยครับ ปั๊บแบบนี้ก็เข้ามาที่ทีมเป็นที่เรียบร้อยสังเกตดีๆนะครับทุกคน นี่ครับ เพิ่มมานะครับสำหรับทาเดนนะครับเป็น101นั่นเองนะครับโอ้โหมีตัวไหนเพิ่มบ้างครับเนี่ย โอ้โหมี แน่ๆเลยนะครับจะเป็นทาดิตนะครับเพิ่มมา101นะครับ ผมใส่ booster ผิดด้วยนะ ถ้าเปลี่ยน booster นะครับก็จะได้เป็น102ด้วยนะแบบสุ่มได้ผมไม่มีนะครับแต่ว่าผมจะไม่เลือกนะ ต้องรออีกนะครับสำหรับ booster นะครับนะผมต้องไปดูก่อนนะผมมี booster ไหมมีตัวไหนบ้างครับ ตัวไหนที่เพิ่มมานะครับ ปั๊บ เดโก้คอสตานะครับ มีตัวตึงๆเหมือนกันนะครับทุกคน โอ้เพิ่มมาถือว่าแจ่มเหมือนกันนะ น่าจะเน้นกองกลางนะครับถ้าเป็นแบบนี้ โอ้โหก็มีหลายตัวเหมือนกันนะครับที่ทำให้ OVR ใส่นอกนะครับที่เพิ่มขึ้นนะก็ดูกันบ้างสำหรับค่าพลังนะครับ ทาเน็ตนะครับที่เพิ่มขึ้นมา จะ มีความดุดันนะครับ ความดุดันยังไงเอ่ย ความดุดันนะครับสำหรับตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ball control นะครับเพิ่มมาเป็น93เลยสำหรับทาดิตนะครับโอ้โห โคตรแจ่มเลยนะครับดูที่ โดนัลดินโญ่กันบ้างนะครับเพิ่มมา ball control ครับเป็น99นะครับโอ้โหถ้าเราเพิ่มใส่ dribbling อีกนะครับ100หมดเลยนะทุกคน โอ้นี่ครับความโหดนะครับที่เพิ่มขึ้นมา น่าสนนะครับเนี่ย โอ้โหน่าลองทีเดียวนะครับ โมใหม่ได้สบายๆเลยนะครับ สำหรับแผนนะครับที่เหมาะกับสไตล์ long ball counter นะครับผมต้องยกให้กับแผนนี้เลยนะครับ 4-1 4-1 นั่นเองนะครับนี่ครับเส้นแนวทางการจัดแผนนะครับใครที่อยากจัดตามนะครับหรือว่าอยากลองเล่นกับโค้ชใหม่นะครับนี่เลยนะครับ หลายเส้นนะครับแล้วก็ตัวสำรองนะครับที่ผมจะใช้นะครับหน้าตาประมาณนี้เลยแล้วก็ผมจะให้ดูนะครับนักเตะแต่ละตำแหน่งแล้วก็สไตล์แต่ละคนนะครับส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมก็จะให้เป็นแบ็กนะครับ defense ทั้ง2เลยนะครับไม่ค่อยเติมมากนะครับ defensive นะครับทั้ง2เลยตูรามแล้วก็ มารินีนะครับเป็นร่างล่าสุดเลยทั้ง2คนเลยนะครับ ส่วนเซตเตอร์คู่นะครับเหมือนเดิมครับผมก็จะใช้เป็นบิวอัพ1ตัวนะครับเน้นตัวใหญ่หน่อยนะครับทุกคน ใครที่มีฟันใดผมบอกให้เลยนะครับเอาลงให้เลยนะฟันใดทุกร่างนะครับ ทุกการ์ดลงได้เลยนะครับเก่งทุกร่างอยู่แล้ว แล้วก็ เอเคเรนี่นะครับในร่างนี้ก็จะเป็นสไตล์ Destroyer นะครับความดุดันนะสำหรับตัวนี้นะครับก็เอาไว้คอยตัดบอลนะครับจะขึ้นมาสูงหน่อยนะสำหรับ Destroyer นะครับส่วนบิวอัพนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ค่อยขึ้นมากนะครับควบคุมจังหวะนะครับส่วนกองกลางตัวรับ DMF นะครับใครที่มีแพ็คที่เวล่านะครับในร่าง Anchor นะครับเอาลงได้เลยนะครับเพราะมีซินวานะครับ เน้นนะครับให้มีส่วนสูงขึ้นไปอยู่ที่ 185 ขึ้นไปนะครับ เป็นสไตล์ Anchorman นั่นเองนะครับดูค่าพลังก่อนนะครับเกมรับบอกเลยโคตรตึงสำหรับซินวานะครับ speed ก็ถือว่าไม่ช้านะมีจัมดีความแข็งแกร่งแจ่มเลยนี่ครับ เป็นสไตล์ Anchor นะครับทุกคน ส่วน LMF แล้วก็ RMF นั่นเองนะครับผมจะให้เป็นเมสซี่นะใครที่มี RMF อย่างเช่นพวกลามินยาเมานะครับเอามาลงได้เลยนะครับส่วนเมสซี่นะครับ เพราะว่าเขามี Blitz Curler นะครับมีการควบคุมบอลเลี้ยงบอลที่ดีนะครับนี่มี speed ต้น 100 แบบนี้ บอกเลยโคตรแจ่มเอาไว้ Blitz Curler บอกเลยโคตรแจ่มนะเหมาะมากๆกับสไตล์ long ball counter นะครับแล้วก็ ส่วน LMF นะครับ ผมจะใช้เป็นเนมานะครับเนมามีทั้งความพลิ้วความเร็วนะครับมีทั้งการจบสกอร์ที่ดีนะค่อนข้างจะครบเครื่องอีกหนึ่งตัวเลยสำหรับเนมานะครับก็แนะนำเป็นเนมานะครับใช้ท้องเท้าดีด้วยนะบอกเลยโคตรแจ่มนะครับเนี่ยดูครับ skill แล้วก็กองกลางตัวรุก2ตัวนะครับตัวทีเด็ดเลยนะครับผมจะใช้เป็น hole player 1ตัวนะครับ hole player ก็จะใช้เป็น โดนัลดินโญ่นั่นเองนะครับ นี่ครับควบคุมบอลเลี้ยงบอลแจมนะครับ speed ก็ถือว่าดีนะครับ skill ครบเครื่องอยู่แล้ว ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับผมจะใช้เป็นทาดิตนะครับเป็นสไตล์ creative playmaker นั่นเองนะครับ ใครที่ไม่เล่นเกมเร็วมากนะครับเป็นสไตล์ creative playmaker นะครับที่จ่ายบอลดีนะออกบอลยาวแจ่ม speed ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับฟรีคิกลูกโค้งมาหมดเลยสำหรับทาดิตนะครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าใครที่ไม่อยากใช้เป็นสไตล์ครีเอทีฟนะครับก็ ใช้เป็น นี่เลยครับเป็น hole player ทั้ง 2 ตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ ลาฟินยาบอกเลยครับโคตรแจมในร่างนี้นะครับเอามาเล่นกองกลางตัวรุกนะครับทุกคน บอกเลยดีมากๆนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นทาเด็กกันแล้วกันนะครับ creative playmaker นะ ส่วนหน้าเป้านะครับ ใครที่มีลูมินิเก้นะครับแนะนำเลยนะครับเอามาเล่นโคตรแจ่มนะครับเป็นสไตล์ goal poacher นั่นเองนะครับ เขาจะใช้ 2 เท้าได้ดีด้วยนะครับสำหรับลูมินิเก้นะครับถือว่าได้เปรียบมากๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเอโต้นะครับ สำหรับโซเรสนะครับอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับสำหรับ speed ปลายนะแต่ว่า speed ต้นดีนะครับ ผมแนะนำ2คนนะครับ3คนนะครับเป็นลูมินิเก้1แล้วก็เอโต้รองลงมาก็จะเป็น เอ็มบัปเป้1ตัวนะครับเอ็มบัปเป้ผมอยู่ไหนเอ่ย เอ็มบัปเป้ผมจะมีร่าง Showtime ร่างแรกๆเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคน ปั๊บนี่สำหรับเอ็มบัปเป้นะครับทุกคน กับแผนนะครับเหมาะมากๆกับสไตล์ long ball counter ความโหดคูณ 2 แบบนี้นั่นเองนะครับใครที่ นะครับอยากได้โค้ช long ball counter มีค่าพลัง 89 แบบนี้ จัดได้เลยนะครับนี่ก็เพิ่มความดุดันนะครับความดุดันนะครับให้กับ ฟานไดมาเป็น 98 นั่นเองนะครับทุกคนก็จะมี ball control นะครับ กองหลังไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับจะเน้นเป็นที่ กองกลาง ซะส่วนมากนะครับทุกคนบอกเลยโคตรแจ่มดูตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับ คันโตนานะครับ คันโตนา ball control 97 นะครับความดุดันเท่าไหร่ ปั๊บ ความดุดันนะครับ85นะครับก็ถือว่าแจ่มนะ สำหรับแท็กติก Individual Code นะครับที่ผมจะพาปรับนะครับนี่ ผมจะปรับไว้นะครับ1ตำแหน่งนะครับ เป็นลูมินิเก้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าใครที่ ไม่ค่อยแบบเล่นเกมเร็วมากนะครับ ปรับแบบนี้ได้เลยนะครับ deep lying นะครับให้เป็น นี่เลยนะครับชาดิตนะครับบอกเลยตัวนี้สร้างสรรค์เกมดีมากๆนะครับมือเอาไว้ จ่ายบอลให้เพื่อนนะครับแทงทะลุช่องให้กับ โนรินโญ่นะครับหรือว่าลูมินิเก้บอกเลยโคตรแจ่มมากๆนะครับทุกคนสำหรับแผนแล้วก็โค้ช มาติเนสนั่นเองนะครับในคลิปต่อไปก็รอติดตามผมหน่อยนะครับผมก็จะทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนนะครับสำหรับโค้ชมาติเนสที่มี long ball counter อยู่ที่ 89 อีกคนนั่นเองนะครับแล้วก็เอาไวอยู่ที่ 80 นะครับแล้วก็เพิ่ม ball control แล้วก็ความดุดันเข้ามานั่นเองนะครับทุกคนนะ ใครที่จัดแล้วนะครับเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ